สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ สิบเจ็ด เมษายน หกหก เราพามาชมรถอีกคันที่เราเพิ่งซื้อมาตอนก่อนสงกรานต์นะครับ ลูกค้าอาจจะถามว่า เฮ้ยพี่คันนี้แม่งหายไปไหนวะ ทำไมไม่เห็นลงเลย เพิ่งเสร็จนะครับ ก็เปิดงานหลังสงกรานต์มาก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้ไว้อยู่อู่ก่อนสงกรานต์มานะครับ ให้ช่างเก็บรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยก็วันนี้เอากลับมาที่ร้านละเสร็จเรียบร้อยละ นะครับ คันนี้คนถามถึงเยอะอยู่นะ กับเจ้า Kawasaki Vulcan สี่ร้อย แต่งแนว Bobber นะครับ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะลงรายละเอียดให้ พอดีเดินผ่านก็เลยแบบเฮ้ยถ่ายให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ เพราะว่าลูกค้าถามมีคลิปเสียงมีอะไรไหมพี่ ตอนนั้นรถอยู่อู่ผมเลยส่งให้ไม่ได้ ตอนนี้กลับถึงร้านแล้วก็ส่งให้ได้นะครับ เรามาดูสภาพกันคร่าวๆ ก่อนจะเปิดตัวพรุ่งนี้นะครับ รถยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะ แจ้งลูกค้าก่อน สภาพนี้คือตอนซื้อมาเลย นะ แล้วก็ไปอยู่อู่ว่าฝุ่นก็ยังเกาะอยู่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้คือเรียวๆเลยนะครับ ไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งสิ้น แค่เก็บงานเรื่องเครื่องเรื่องระบบไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ งานทำความสะอาดงานภายนอก ไม่มีนะครับ ก็ถ่ายให้ดูสภาพจริงก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะสวยขึ้นกว่านี้ นะครับ แต่จริงๆมันก็สวยอยู่แล้วแหละนะ เดี๋ยวเราพาไปดูรถกันสำหรับคนที่ถามมานะครับ คันนี้เป็น Kawasaki Vulcan สี่ร้อย นะครับ แต่งเต็มแนว Bobber นะครับ คันนี้เอกลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้างจัดนะครับ ทรง ทรงไม่เหมือนชาวบ้านแหละ มันถูก มันเป็นรถ custom ที่ถูกสร้างขึ้นมา คันเดียวในโลกนะครับ ที่เป็นสีถังแบบนี้แล้วก็ทรงแบบนี้นะ คนที่ขี่แนวนี้คือคนที่ชอบ Bobber แหละครับ แล้วก็ มันไม่เหมาะกับคนมีคนซ้อนนะ นั่งได้แหละแปะบอกจุ๊บ แต่อาจจะไม่สะดวกนะครับ มันเหมาะสำหรับขี่คนเดียวเท่ๆนะครับ ใครที่ชอบทรงนี้ก็ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ รายละเอียดคร่าวๆ ยังไม่พูดดีกว่า ให้ดูให้ดูตามตามตามในคลิปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารีวิวเต็มๆให้ชมกันหลังจากเสร็จแล้วนะครับ สวยนะ นี่สีถังสะกอน นะครับ เป็นงาน custom paint นะครับ เป็นงานวาดแหละ งานละเอียดเลยแหละ ตามผมนะ ผมชอบงานพวกนี้นะ ถ้าเห็นรถที่เป็นงานแบบสีอย่างเงี้ย ผมส่วนใหญ่ ซื้อหมดแหละ ถ้ามันแบบ ทรงมันโอเคราคามันได้นะ ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นงานที่ custom มา โดยเฉพาะเราขับไปไหน ไม่มีใครเหมือนเราอะทุกคนจะรู้หมดว่าคือรถเรา นะครับ มันคือเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ให้ดูทรงก่อน นี่ อย่างโหดนะครับ รีวิวพรุ่งนี้นะ มีอะไรบ้าง รายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ชม นะครับ คลิปนี้เดินผ่านรถ เอ้ย รถเสร็จแล้ว มาแล้วที่ร้านแล้วก็ถ่ายให้ลูกค้าดูหน่อย เดี๋ยวเรามา ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยนะครับ มา เสียงโหดอยู่นะ จริงๆมันปรับ slow ได้นะครับ แต่เมื่อกี้ปรับเยอะไปหน่อยนะครับ เป็นไงครับกับเจ้า Vulcan สี่ร้อย แต่งแนว Bobber โหดจัดนะครับ คันนี้เอกสารอินวอยซ์สรรพสามิตนะครับใบเสร็จตัวจริง เป็นอีกหนึ่งคันที่เห็นแล้วต้องซื้อนะครับ ถ้าเป็นทรงแบบนี้ก็ใครจะขายนึกถึงที่ร้านได้เลยนะครับ รถมี character รถมีเอกลักษณ์ รถมีทรง ราคาไปต่อได้ รับซื้อหมดนะครับ ยิ่งแนวนี้ยิ่งยิ่งชอบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดตัวนะครับ กับเจ้า Vulcan สี่ร้อย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้ซื้อมาแพงนะครับ แล้วก็ service แพง แต่ก็อย่างที่แบบซื้อสภาพซื้อทรงมาอะไรเงี้ย ไม่หกปลายก็เจ็ดต้นนะครับ ไม่หกหมื่นปลายก็เจ็ดหมื่นต้นๆนี่แหละ เดี๋ยวขอคำนวณค่าช่างก่อน ค่าช่างจ่ายไปแล้วแหละนะครับ จ่ายไปเยอะอยู่ แต่ก็เพื่อความเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บรายละเอียดภายนอกนะครับ นิดนึงก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ชมนะครับ Vulcan สี่ร้อย ใครชอบโหดๆ ติดตามได้เลยครับ CTW CTW เรามีรถมาตลอดนะครับ จะซื้อจะขายรถพวกนี้ติดต่อเราได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ